สวัสดีครับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องทุกท่านครับ วันนี้ขุนนะพระบ้านครับ ก็ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ที่ 4 เกศทะลุซุ้มอีกองค์หนึ่งครับ ที่ขุนนะพระบ้าน มีอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะนำ พระสมเด็จนะครับมาให้เพื่อนๆได้ร่วมกันพิจารณานะครับถึง ความเก่าความสวยงามพิมพ์ทรง จะถูกต้องตามลักษณะพระสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่ท่านได้สร้างไว้หรือไม่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ โดยทั่วไปก็ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่ 4 พิมพ์เกศทะลุซุ้ม ถ้าดูกันภายนอกครับพิมพ์นี้ก็จะสวยงามระดับ แชมป์เลยนะฮะสภาพพิมพ์ด้านหน้า เป็นพระที่กดพิมพ์ได้ลึกมาก โดยเฉพาะซอกแขน จะเห็นได้อย่างชัดเจน เป็นพระที่มี ความงามสง่า ทั่วทั้งองค์นะ ก็มีการตัดปีก ด้านข้างไม่กว้าง เทอะทะครับก็เป็นเหลี่ยมเป็นฉากดีนะครับ สภาพพื้นผิวมีคราบของความเก่านะฮะคราบฝุ่นปกคลุมบางๆนะครับเนื้อในเป็นเนื้อ ลักษณะงาช้าง นะครับมีเม็ดมวลสาร มีรอยหดตัว ด้านหลังเป็นแบบหลังเรียบครับมีรอยปริรอยปูไต ตามขอบ บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์มากนะครับทั้งพิมพ์ทรงและเนื้อหา ครับเพื่อนๆเราก็มา ดูหลักการพิจารณาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ที่ 4 กันนะครับ หลักในการพิจารณาก็มีอยู่ด้วยกัน หลายหัวข้อด้วยกันนะครับ หลักที่ 1 ก็คือ เราดูที่เส้นกรอบแม่พิมพ์ด้านซ้ายมือพระนะครับ จะเป็นเส้นนูนลากยาวลงมาถึงบริเวณกึ่งกลางแขนซ้ายพระ และไม่เกินข้อศอกซ้ายพระนะครับ แล้วก็จะชิดซุ้มและแนบกลืนหายเข้าไปในครอบแก้ว นะฮะ หลักการที่ 2 ก็คือเส้นกรอบแม่พิมพ์ด้านขวามือขององค์พระนะครับจะลากยาวมาจนถึงด้านล่าง และจะชิดเส้นซุ้มตรงมุมล่างพอดี ครับ หลักการที่3ส่วนโค้งของซุ้มครอบแก้วด้านซ้ายมือพระนะครับด้านซ้ายมือขององค์พระตามลูกศรที่จะชี้ให้ดูแต่ล้มไปทางขวามือพระเสมอนะครับ หลักการที่4คือเกศพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่4เกศจะยาวกว่าพิมพ์ที่1นะครับและทะลุซุ้มครอบแก้วเล็กน้อยนะอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ที่4ครับ หลักการที่5ครับใบหน้าของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่4ใบหน้าจะเป็นรูปไข่เรียวนะครับ แล้วก็ได้สัดส่วน หลักการที่6คือกรณีกดพิมพ์ได้ลึกชัดนะครับพิมพ์ที่4จะเห็นหูพระแนบลำไรทั้งสองข้างครับองค์นี้ก็ ไม่ค่อยเห็นนะครับเป็นลางๆอยู่นะครับ หลักการที่7ครับรักแร้ซ้ายพระจะโค้งสูงกว่าข้างขวาพระนะครับเนื้อที่ระหว่างรักแร้กับหัวไหล่ข้างซ้ายพระจะมีเนื้อที่บางกว่าด้านขวามือพระนะครับ หลักการที่8ครับการวางแขนของพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่4แขนทั้งสองข้างจะทิ้งลงมาตรงๆนะครับ หลักการที่9ครับช่วงลำตัวตั้งแต่อกไปจนถึงเอวอกจะเป็นรูปตัว V ครับลงไปถึงเอวแล้วเอวก็จะผายออกเล็กน้อยทั้งสองข้างนะครับ หลักการที่10ครับช่วงระดับไหล่ ระดับไหปลาร้าจนถึงมือประสาน จะดูยาวนะครับ นะ หลักการที่11ครับ หัวเข่าด้านซ้ายจะยกสูงกว่าหัวฐานชั้นบนด้านซ้ายมือพระเสมอ คือด้านนี้จะ หัวเข่าจะสูงกว่าหัวฐานนะครับ หลักการที่12ครับ หัวเข่าด้านขวาพระจะเตี้ยกว่าหรือเสมอหัวฐานชั้นบนด้านขวามือพระนะครับก็สลับกันนะครับ ร่องหลักการที่13ครับร่องระหว่างฐานชั้นบนกับหน้าตักพระทางขวามือพระ จะตื้นแล้วค่อยๆลึกลาดลงไปทางซ้ายมือพระนะครับ หลักการที่14ครับพื้นที่ในซุ้มครอบแก้วจะต่ำกว่าพื้นนอกซุ้มครอบแก้วเล็กน้อย ต้องส่องแบบตะแคงนะครับถึงจะมองเห็น นะครับหลักการที่15ครับ ร่องระหว่างฐานชั้นกลางกับฐานชั้นบน พื้นที่ภายในร่องจะสูงเสมอกับพื้นรอบตัวองค์พระนะครับ และหลักการสุดท้ายครับพิมพ์ที่4ส่วนใหญ่จะตัดปีกกว้าง หรือจะเรียกว่ามีกรอบกระจกครับอันนี้ก็เป็น ลักษณะการพิจารณาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ที่4พิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับที่ขุนนะพระบ้าน ได้นำมาให้เพื่อนๆได้ร่วมพิจารณาครับ ขุนนะพระบ้านมีพระเครื่องอยู่ในครอบครองเยอะมากนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะนำเสนอ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อติดตามชมพระดีๆกันต่อไปครับสวัสดีครับ